มึงมึงกินข้าวยังตะกล้อง
ยังรอพี่อยู่เนี่ยเมื่อไหร่พี่จะเลี้ยงเนี่ย
กูอีกแล้วมันถ้วยสี่สิบบาทที่เหลือมึงเอาไปเติมเอาเอง
ของผมอ่ะ
ฮะ หมดแล้วไอ้เหี้ยกระปุกกูก็หมดแล้ว
โอ้
โอ้โหเสร็จเรียบร้อยน่ากินว่ะนี่กระเพาะปลาใส่วุ้นเส้นไปปรุงกันโอเค ปรุงเสร็จเป็นที่เรียบร้อย แซ่บๆร้อนๆอากาศหนาวๆมันก็ต้องสดร้อนๆกระเพาะปลา ไม่กล้าใส่พริกเยอะไม่ค่อยกินเผ็ดอ่ะ
ได้อะไรกินอ่ะลูกเพ่
เพาะปลา
กินน้ำเนี้ย
กินได้ไงมันถ้วยใครถ้วยมัน ไม่มีตังค์ซื้อไง
เอาไข่มาแล้ว
ไข่มาแลกอะบักกุยฮะนี่งงแค่ตาป่ามก่อนนี่ มึงมึงกินข้าวยังตะกล้อง
ยังรอพี่อยู่เนี่ยเมื่อไหร่พี่จะเลี้ยงเนี่ย
กูอีกแล้ว
ใช่
อืม กูแม่งก็ดีดีเอาไป หมดแล้วนะเว้ยในกระปุกกูมีแค่เนี้ย มันถ้วยสี่สิบบาทที่เหลือมึงเอาไปเติมเอาเอง
ของผมอ่ะ
ฮะ มึงด้วยเหรอไอ้โหยไอ้เหี้ยหิวก็ไถกูแล้วเอาไปมามา กูมีอยู่สองข้างเนี่ยตอนเนี้ย หมดแล้วไอ้เหี้ยกระปุกกูก็หมดแล้ว
โอ้ย ไม่เรียนบาทล่ะ
ก็กูแค่กระปุกมา
พี่ยังไม่พอสี่สิบเลยครับ
มึงก็ใส่เติมหน่อยเหี้ยกูไม่มีให้กินแล้ว
อิ่มจังตังอยู่ครบเงินลูกพี่นี่แซบแซบ เอ้ผมมาละ
อือหืออะไรวะน้ำได้อะไรมาวะ
ได้มาม่าครับ
เออกิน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  อืม เป็นตาแสบตูดดีเว้ย <laughs> พี่หนู
ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบบาท
ค่ะ
หมดแล้ว เป็นเหี้ยอะไรมึงอีกอะ
กินคนเดียวเหรอพี่น้ำ
มึงไปหาหลอดมาดูกูไหมล่ะ ชื่นใจ